อี พี สาม วิชาตัวเด็ก
ค่ะและนี่เป็นคลิปที่สามนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาตัวเด็กค่ะอ่าเปิดมาก็จะเป็นหน้าที่สิบห้าตรงนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของโปรดของฉันค่ะ เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูอุ้มนะคะ วาดภาพระบายสีสิ่งที่เด็กชอบในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ที่ครูอุ้มลากให้ดูตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะ ช่องนี้เขาให้เด็กๆวาดขนมที่ฉันชอบค่ะ ครูอุ้มวาดไว้แล้ว ครูอุ้มชอบกินขนมเค้กนะคะ ครูอุ้มก็วาดขนมเค้ก ต่อไปค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมต่อไปเขาให้เด็กๆวาดผลไม้ที่ฉันชอบค่ะ ครูอุ้มชอบกินแตงโม ครูอุ้มก็วาดแตงโม เสร็จเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหน้าที่สิบหกตรงนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องควรปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างไรค่ะ อ่านโจทย์ตามครูอุ้มนะคะ ลากเส้นตามรอยปะ ภาพเหตุการณ์ไปหาภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ แล้วมาดูเหตุการณ์แรกนะคะ ตรงนี้ ทำไมคะ มีเพื่อนคนหนึ่งทำไมคะ หกล้มเลย แล้วทีนี้เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เมื่อเพื่อนหกล้ม มาดูภาพที่หนึ่งในวงกลมตรงนี้นะคะ ที่ควรปฏิบัติ หกล้ม เด็กคนนี้ผู้ชายเสื้อสีฟ้าเขาทำไมคะ ช่วยพยุงเพื่อนขึ้น แล้วดูรูปที่สองค่ะ เพื่อนล้มแล้วทำไมคะ หัวเราะเยาะเพื่อน เด็กๆคิดว่าภาพไหนที่ควรปฏิบัติคะ ใช่แล้วค่ะ คือภาพแรกนะคะ เมื่อเพื่อนหกล้มเด็กๆก็ควรที่จะเข้าไปพยุงเพื่อนขึ้นนะคะ เราก็ลากเส้นไปหาภาพที่เราควรปฏิบัติค่ะ ค่อยๆลากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วมาดูภาพเหตุการณ์ที่สองค่ะ เพื่อนเล่นชิงช้าแล้วทำไมคะ อยู่ๆร้องไห้ค่ะ นั่งร้องไห้เลย แล้วมาดูภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ ภาพแรก เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูทำไมคะ ตะโกนด่าทอเพื่อนค่ะ แล้วมาดูภาพที่สองทำไมคะ ปลอบเพื่อนช่วยเช็ดน้ำตาให้เพื่อน เด็กๆคิดว่าภาพไหนที่ควรปฏิบัติคะ ระหว่างภาพแรกกับภาพที่สองนะคะ ภาพแรกใช่ไหมคะ ภาพแรกใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ แล้วภาพที่สองนะคะ ใช่ เมื่อเพื่อนร้องไห้เด็กๆก็ควรที่จะเข้าไปปลอบเพื่อนนะคะ ก็โยงเส้นมาหาภาพที่สองแบบนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับครูอุ้มในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย